สวัสดีครับทุกคน หลังจากเกมที่ บีจี ปทุมสโมสรตัวแทนหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ของประเทศไทย สามารถเอาชนะคาย่ายูไนเต็ดไปได้ 1-0 ในศึก เอเอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีก 2021 ทำให้ในเวลานี้โอกาสผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายของ บีจี ปทุมนั้นค่อนข้างสดใสเลยทีเดียว แต่ถึงจะสดใสยังไง แต่ก็ยังไม่มีอะไรการันตีได้ว่าพวกเขาจะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้แบบ 100% เพราะคะแนนอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุดจากทั้งหมด 5 กลุ่มนั้นยังใกล้เคียงกัน และยังสามารถขยับขึ้นลงได้ตลอดเวลา แต่ถึงกระนั้นเมื่อดูจากโมเมนตัมต่างๆแล้ว ยังไงในเวลานี้ บีจี ปทุมก็ดูดีและมีโอกาสมากกว่าทีมอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งในวันนี้เราจะพาไปดู 5 เหตุผลที่ทำให้ บีจี ปทุมกำลังจะเป็นสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยทีมเดียว ที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึก เอเอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีก 2021 ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ เหตุผลข้อที่ 1 บีจี ปทุมคือทีมที่เพียบพร้อมและแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยทั้ง 4 สโมสร เมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ทั้งนักเตะไทย นักเตะต่างชาติและตัวกุนซือแล้ว บีจี ปทุมคือทีมที่มีขุมกำลังที่กล่าวมาทั้งหมดเพียบพร้อมมากที่สุดในบรรดา 4 สโมสรตัวแทนจากประเทศไทย บีจี ปทุมมีนักเตะตัวท็อปของทีมชาติไทยทั้งธีรศิลป์แดงดา สารัช อยู่เย็น และทิติพันธ์พ่วงจันทร์ และนักเตะทีมชาติคนอื่นๆอีกมากมายส่วนนักเตะต่างชาติทั้งวิกเตอร์ คาโดโซ อันเดส ตูนเยส และดิโอโก หลุยส์ ซานโต ล้วนแล้วแต่ก็เป็นนักเตะระดับต่างชาติตัวท็อปของศึกไทยลีกทั้งนั้น ส่วนตัวกุนซืออย่างออเรลิโอ วิทมา ก็ดูจะมีประสบการณ์มากกว่าโค้ชอู๊ดของการท่าเรือ มากกว่าโค้ชเจี๊ยบของราชบุรี หรือมากกว่าเอเดสัน เปเรล่าของสิงห์เชียงราย ซึ่งเมื่อดูจากองค์ประกอบทั้งหมดแล้ว ก็ไม่แปลกใจที่พวกเขาจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ เหตุผลข้อที่ 2 บีจี ปทุมได้อยู่สายที่ไม่แข็งแกร่งมาก ถ้าให้พูดกันตามตรง คู่แข่งทั้ง 3 ทีมของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด มีเพียงแค่อุลซาน ฮุนไดเท่านั้นที่ดูจะเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะพวกเขาเดินทางมาด้วยดีกรีแชมป์เก่าในรายการนี้ อีกทั้งผลงานในฤดูกาลนี้ อุลซาน ฮุนไดยังคงนำเป็นจ่าฝูงแห่งศึกเคลีกเกาหลีใต้อยู่ด้วย ส่วนทีมอย่างเวียดเทลแชมป์วีลีกและคาย่ายูไนเต็ดจากฟิลิปปินส์ทั้ง 2 ทีมนี้ บีจี ปทุมนั้นสามารถสู้ได้สบายๆ และพวกเขาก็แสดงให้เห็นแล้วจากการเก็บไป 12 คะแนนเต็มจากการเจอกับเวียดเทลและคาย่ายูไนเต็ด เหตุผลข้อที่ 3 บีจี ปทุมได้ลงเล่นในสนามของพวกเขา นี่คือข้อได้เปรียบจุดใหญ่อีกจุดหนึ่งที่ส่งผลให้ บีจี ปทุมโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่ง การที่พวกเขาได้ลงเล่นในสนามเหย้าของพวกเขาอย่างลีโอสเตเดียม คือความได้เปรียบที่พวกเขามีเหนือสโมสรตัวแทนทีมอื่นๆ อย่างการท่าเรือที่ถึงแม้จะได้ลงเล่นในประเทศไทย แต่ก็ต้องไปเล่นที่สนามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ราชบุรีมิตรผลต้องเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เชียงรายยูไนเต็ดต้องบินไปเล่นที่สนามกลางในประเทศอุซเบกิสถาน แต่ข้อได้เปรียบทั้งหมดของ บีจี ปทุมนั้น มันก็ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นเพราะการเตรียมการและความพร้อมของพวกเขาเองทั้งนั้น เหตุผลข้อที่ 4 สโมสรตัวแทนจากประเทศไทยทีมอื่นๆ ช่วยกันตัดคะแนนของอันดับ 2 ของกลุ่มนั้นๆ อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าการที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายจะมีเพียงแค่ 8 ทีมจากทั้งหมด 5 กลุ่มเท่านั้น ที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ โดยจะแบ่งเป็นแชมป์ของแต่ละกลุ่ม 5 ทีม และอันดับ 2 ที่ดีที่สุด 3 ทีม ซึ่งโควต้าที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด อยู่ในโควต้าอันดับ 2 ที่ดีที่สุด 3 ทีม ที่พวกเขาต้องไปวัดกับอันดับที่ 2 ของกลุ่มอื่นๆ ซึ่งราชบุรีมิตรผลนั้นสามารถตัดคะแนนอันดับที่ 2 ของกลุ่มอย่างโปฮังสติลเลอร์ไปได้ 2 คะแนน การท่าเรือ FC สามารถตัดคะแนนอันดับที่ 2 ของกลุ่มอย่างคิดฉีไปได้ 2 คะแนน ส่วนเชียงรายยูไนเต็ดสามารถตัดคะแนนอันดับที่ 2 ของกลุ่มอย่างกัมบะโอซาก้าไปได้ถึง 4 คะแนน ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนว่าแม้จะไม่ได้ผ่านเข้ารอบ แต่อย่างน้อยสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยทีมอื่นๆ ก็ช่วยกันตัดคะแนนทีมอันดับที่ 2 เพื่อเปิดทางให้ บีจี ปทุม ตัวแทนหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่จากประเทศไทยได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และเหตุผลข้อสุดท้ายเหตุผลข้อที่ 5 บีจี ปทุม ยูไนเต็ด พวกเขาลงเล่นโดยแบกคำว่าแชมป์จากประเทศไทยไว้บนบ่า แน่นอนคำว่าทีมแชมป์จากประเทศไทยนั้นเป็นอะไรที่เสียไม่ได้ ซึ่ง บีจี ปทุมนั้นก็รู้ดี พวกเขาจึงมีความพยายามและความมุ่งมั่นเต็มร้อย ที่จะทำผลงานให้สมกับความเชื่อมั่นจากแฟนบอลทั้งประเทศ ซึ่งในเวลานี้ บีจี ปทุมก็เกือบที่จะทำสำเร็จแล้ว หลังจากที่เขานำเป็นอันดับ 2 ที่ดีที่สุดจาก 5 กลุ่ม โดยคะแนนอันดับที่ 1-5 เรียงตามนี้ ทีมอันดับที่ 2 ที่ดีที่สุดของแต่ละกลุ่มทีมแรกได้แก่ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ที่ลงเล่นไป 5 นัดมี 12 คะแนน ประตูได้เสียอยู่ที่บวก 6 ทีมที่ 2 โปฮังสติลเลอร์ที่ลงเล่นไป 6 นัดมี 11 คะแนน ประตูได้เสียอยู่ที่บวก 4 ทีมที่ 3 คิดฉีที่ลงเล่นไป 5 นัดมี 10 คะแนน ประตูได้เสียอยู่ที่บวก 3 ทีมที่ 4 แดกู FC ที่ลงเล่นไป 5 นัดมี 9 คะแนน ประตูได้เสียอยู่ที่บวก 12 และทีมสุดท้ายทีมที่ 5 กัมบะโอซาก้าที่ลงเล่นไป 5 นัดมี 9 คะแนน ประตูได้เสียอยู่ที่บวก 9 และสุดท้ายเงื่อนไขในการผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด มีดังนี้ ข้อที่ 1 บีจี ปทุมไม่แพ้อุลซาน ฮุนไดในนัดสุดท้าย พวกเขาจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันที ข้อที่ 2 ถ้าคิดฉีไม่สามารถเอาชนะเซเลโซโอซาก้าได้ บีจี ปทุมจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในทันที ข้อที่ 3 ถ้ากัมบะโอซาก้าไม่สามารถเอาชนะชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ได้ บีจี ปทุมจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในทันที และข้อที่ 4 ถ้าแดกู FC ไม่สามารถเอาชนะยูไนเต็ดซิตี้ได้ บีจี ปทุมจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ในทันที ซึ่งเมื่อดูจาก4เงื่อนไขแล้วทำไมโชคร้ายจริงๆ ยังไง บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ก็จะกลายเป็นตัวแทนเพียงหนึ่งเดียวจากประเทศไทย ที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ในศึก เอเอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีก 2021 ได้อย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของ บีจี ปทุมในศึก เอเอฟซีแชมเปียนส์ลีก 2021 ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ